เอาละครับก้มกราบงามๆและตามด้วยคำว่าสวัสดีกันนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ AXiiT และก็เกม Genshin Impact ครับหลังจากในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทำไกด์แนะนำน้อง Ganyu ไปเบื้องต้นแล้วนะครับถ้าหากเพื่อนๆยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับในคลิปนี้นะฮะเราจะมาดูกันครับว่าน้อง Ganyu เนี่ยถ้าหากว่าเราเล่นน้องในแบบสายฟรีเนี่ยน้องจะไปได้สุดแค่ไหนไม่ต้องเกริ่นให้เสียเวลาแล้วครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงน้อง Ganyu สาย DPS นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่านับรวมทั้งการชาร์จยิงแล้วก็ skill ด้วยเพราะงั้นแล้วก่อนที่เราจะไปทำ damage test เนี่ยเรามาดูข้อมูลพื้นฐานของตัวละครก่อนแล้วกันนะครับและตัวละครที่ผมจะใช้ test ในวันนี้นะครับก็คือน้อง Ganyu เลเวล 90 ครับมีค่าพลังโจมตีอยู่ที่ 2,127 หน่วยครับและก็ไม่มีค่าชำนาญธาตุเลยนะฮะอัตรา critical อยู่ที่ 13.6% นะครับแล้วก็ความแรง critical เนี่ยอยู่ที่ 201% ส่วนโบนัสความเสียหายธาตุน้ำแข็งอยู่ที่ 61.6% ครับ ส่วนอาวุธเนี่ยก็จะเป็นธนู Prototype Crescent ที่สายฟรีนิยมใช้นั่นเอง ซึ่งธนูนี้เนี่ยผมก็ได้อัพเลเวลจนตันแล้วนะครับ แต่ว่าระดับการขัดเกลาเนี่ยไม่ได้อัพเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นระดับของพรสวรรค์ครับ น้อง Ganyu ที่เราจะใช้ test ในวันนี้เนี่ยมี skill การโจมตีปกติอยู่ที่เลเวล 10 นะครับ และ damage ของ Frost Flake Arrow เนี่ยอยู่ที่ 230% ส่วน Frost Flake Arrow Bloom เนี่ยอยู่ที่ 392% นะครับส่วนท่าไม้ตายนะครับ Celestial Shower เนี่ยอยู่ที่เลเวล 6 ซึ่ง damage ความเสียหายของสะเก็ดน้ำแข็งแต่ละดอกเนี่ยอยู่ที่ 98% ครับ และก็แน่นอนนะครับว่าไม่มีกลุ่มดาวสักกลุ่มเลย อุปกรณ์สุดท้ายนะครับก็คือ Artifact นั่นเอง ซึ่ง Artifact ที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้นะฮะนั่นก็คือเซตน้ำแข็ง 4 ชิ้นนั่นเองครับ คือสาเหตุที่ผมไม่ลองเซต Wanderer 4 ชิ้นเนี่ย เพราะว่าผมลองใส่มาแล้วครับ ผลปรากฏว่ามันชาร์จยิงแรงจริงครับ แต่ว่า skill เนี่ยเบาๆยิงตอนใช้ท่าไม้ตายเนี่ยโอ้โหเบาสุดๆเลยครับ มันเลยดูแล้วทำให้ DPS ของน้อง Ganyu เนี่ยค่อนข้างตกครับ สู้ใส่เป็น Artifact น้ำแข็ง 4 ชิ้นน่าจะโอเคกว่าครับ เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยผมพูดถึง DPS โดยรวมนะครับ ไม่ได้เน้นที่การชาร์จยิงอย่างเดียว เพราะงั้น skill มันก็ต้องแรงด้วยถูกไหมครับ และเหตุผลที่ผมไม่ใส่เซตน้ำแข็ง 2 ชิ้นผสมกับเซตอื่นเนี่ย เพราะว่าอัตราคีของน้อง Ganyu ผมเนี่ยมันน้อยครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องใส่เซตน้ำแข็ง 4 ชิ้นนะครับ เพื่อค่าอัตราคีที่มากขึ้น ส่วนเพื่อนๆเนี่ยถ้ามีน้อง Ganyu ที่อัตราคีสูงๆแล้วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใส่แบบผมนะครับ และ stat ของ artifact แต่ละชิ้นเนี่ยมีตามนี้เลยครับ ซึ่งก็ต้องขอพูดตรงๆนะฮะว่าดวงในเรื่องการ artifact ของผมเนี่ยมันค่อนข้างแย่มากๆเลยแหละ อัพอะไรไปเนี่ยมันก็ได้แต่ค่าป้องกันครับ ไม่รู้จะทำให้ผมถึกไปถึงไหน ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงแล้วเนี่ย artifact ของผมถ้าได้ออฟดีๆนะครับ damage มันย่อมแรงกว่านี้อีกแหละแต่ไม่เป็นไรฮะดวงมันมาแค่นี้ก็ test ไปแค่นี้แหละครับ ใช้ไปก่อน นี่แหละครับ อุปกรณ์สวมใส่ของน้อง Ganyu ผม ต่อไปเราก็ไป test damage กันเลยดีกว่าครับ ในขั้นตอน Damage Test อันนี้นะครับ ผมจะใช้ทีมน้ำแข็ง 2 ตัวนะครับ เพื่อให้ได้การสั่นพ้องของธาตุน้ำแข็งนั่นเอง เพราะว่าการสั่นพ้องของธาตุน้ำแข็งเนี่ย เวลาเราโจมตี monster ที่ติดธาตุน้ำแข็งจะทำให้อัตรา critical เรามากขึ้นครับ และเพื่อผลการทดลองที่เป็นกลางนะครับ ผมจะไม่กินอาหารใดๆเลย และก็ไม่รับ buff จากน้องเบนเน็ตด้วยครับ เพราะงั้น damage ที่เราได้เนี่ยจะเป็น damage ของน้อง Ganyu pure ๆที่ไม่ได้ปรับแต่งใดๆเลยนะฮะ และที่ที่แรกที่เราจะไป test กันเนี่ยก็คือ monster ทั่วไปตาม map เนี่ยแหละครับ เรามาดูกันครับว่าน้องจะทำ damage ได้แรงมากแค่ไหน
召喚化粧。
จุดต่อไปก็ขอ test ในโดเมนแล้วกันนะครับ ซึ่งโดเมนอันนี้จะเป็น monster ธาตุไฟนะฮะ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าผมมาที่นี่ก็เพื่อที่จะ test combo ละลายนี่แหละ เราไปดูกันครับว่า damage น้องจะแรงแค่ไหน
お触り禁止。次の仕事は？瑠璃のように落ちなさい。次の仕事は？
จุดที่ 3 นะครับ นั่นก็คือบอสรายสัปดาห์นั่นเองครับ แน่นอนนะครับว่าสำหรับบอสรายสัปดาห์เนี่ยเรา test ได้แค่ 2 ตัว นั่นก็คือบอสมังกรและก็บอสชายนั่นเองครับ เพราะว่าบอสหมาป่าเนี่ยเราไม่สามารถโจมตีธาตุน้ำแข็งใส่ได้เลยนะฮะ และผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นตามนี้เลยครับ
これを試してみようか。
逃げられると思うな。
และที่สุดท้ายที่เราจะไป test กันนะครับก็คือ Spiral Abyss ชั้น 11 นั่นเองครับ แต่ขอหมายเหตุไว้นิดนึงนะครับว่า Spiral Abyss ชั้น 11 เนี่ยมี buff เพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็งอยู่ที่ 75% เลยนะฮะ เพราะงั้น damage ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันก็จะดูเว่อร์ๆหน่อยนะฮะ
瑠璃のように落ちなさい。部外者禁止。お触り禁止。瑠璃のように落ちなさい。
และนี่ก็คือความเก่งของน้อง Ganyu สายฟรีนั่นเองครับ หวังว่าไกด์นี้จะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจในการอัปเกรดน้อง Ganyu ได้ไม่มากก็น้อยนะฮะ คือในเรื่อง damage เนี่ยมันอาจจะยังไม่สุดหรอกครับ เพราะว่าจริงๆมันก็สามารถเร่ง damage ได้อีกทั้งจาก buff อาหารแล้วก็ buff น้องเบนเนตหรือแม้กระทั่ง buff ทีมนะครับ และ artifact ที่ผมใช้เนี่ยมันก็โอ้โหเน้นป้องกันซะเหลือเกิน ผลที่ได้มันก็ประมาณนี้แหละครับ ซึ่งในความเห็นของผมนะฮะผมว่าน้องเนี่ยแรงแล้วแหละ และคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงล่ะครับ คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะแล้วก็ฝากเพื่อนๆชาว Genshin Impact นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องผมไว้นะฮะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเกม Genshin Impact นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม AXiiT ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก้มกราบงามๆ และตามด้วยคำว่าขอบคุณที่รับชมนะครับ